มาสงเชิญพี่น้องผู้บันแห่งใน YouTube ของอํานาจเซงมาได้ทั้งมาทบกันาากนั่งคาวอะซัาทงกํานึงมาที่มาสอนเรียนกันอังกฤษในะคะเนะอังกฤษอนเดสอนกเมือในมี2มวเมลไว้ค่ะมี2มวเมลไว้เสดาทังไ้กอเขาเรียเรียนกว่า,วา1วัน2เมล2เมลในก็เมอมาอยู่กวนคะเนาะ5วันในก็ได้ไอยู่10เมลคะเนาะ นเพราะว่า10วันในกอดเลยา2เมียวะว่าหนึ่งเหลือน30วันในกอดเลย60เมียวค่ะเนาะได้ก็เขาแค้นรออย่าลืมมาปันแห่ง brightness for you เตกไล่ติกเช่ปันเซกัมคาสังว่าไล่มันนำขึ้นมาในก็ดี๋ยวมีแห่งใจขึ้นมาและเดยวต่างบันได้ก็เขาะไล่เห็นอังกฤษกว่าที่เนือเฟซบุ๊ก brightness for you ค่ะเนาะอังกฤษสองเมีวันดีซสอนกว่าวันในวันเหมือนในแด่เปลียน ไลเจ้เข้ายາามกาหือຕาติเฮ็ดสร้างนะคะเนาะหมายช่องซ้ําไล่ถามชื่ออํานั้นไล่ถามอันเอาใครคู่นั่นนะ1 How long does it take to ไลเจ้เข้าย่ามกືຕາຕตาเตเพราะหารมันก็มีอยู่10คออันเขามาສันใส่ນว้ในๆเมื่อไหร่ไปกาวาสังใต้ก็เขาเรียนแทน ใส่เลือดสี่สิบข้อในเกาหลีอยู่ค่ะหมายหนึ่ง speak Chinese ลาดความเขหมายสอง get h e r love ไ่ดางหักที่มันนาง be good at English หมออังกฤษ be a doctor เปลี่ยนมาเชียววนหมอยาหนึ่งก็ explain that สับย์แรงอันน,นั้น understand Buddhism ผู้ลองพุทธภาษา know him ผู้จักมัน go there กาตินาน drive a taxi โมโฮเด็กซี study Japanese มอความจะปานมีอยู10เมลค่ะเนาะตาเตถามเซอร์ในเฮาก็ได้ใช How long does it take to นะัเนาะ How long does it take to speak Chinese ดีเลยใจเขายามกะหื้อตาดดีลดความแค่นะ How long does it take to get her love ลใจเขายามกะหื้อตาดดีลรตั้งหักดีมันนาง How long does it take to be good at English ใจใจขายามกาหือตาเีหมอลาดความังกีดฮอง long does it take to be a doctor ตาเีเป็นมาหมอยาก้อนหนึ่งใจใจขายามกาหือฮ้อง long does it take to explain that ตาเีทรบแรงในรองนั่นใจใจขายามกาหือห้อง long does it take to understand Buddhism แลใจเขายามกาหือตาเดีปว,วงหูลองพุทธาภาษา Hong Long does it take to know him แใจเขายามกาหือตาเดียวว์หูจักมัน Hong Long does it take to go there แลใจเขายามกาหือตาเดกว,ว่าดีนาน Hong Long does it take to drive a taxi ตาเตมอหกาแ,กแาากาตกส,สีและใจเขายามกา How long does it take to study Japanese? และใจยามกาตความ Japanese ความจะปานนะครับเในด้เดี๋ยวเป็นตอนหนึ่งนะครับกันในเาสีบกว่าแทางตอนสองไล่ถามจืออันใคะนู ไล่ถามื้อในเดมี่อยู่ลายเมียวขวาไล่ถามเห็นแง่ีหนไล่ถามเยโยๆเหมือนได้กาะกันเพนาะไล่ถามอ่อนๆอนคันน้องข้อหมายหนึ่ง what is your name หมายสอง may I know your name หมายสาม let me know your name หมายสี่ i would like to know your name my heart could you tell me your name i hope can you tell me your name my dad will you tell me your name my bed? would you kindly tell me your name my girl i want to know your name my sheep I wanna know your name my sheep is I wonder your name อันคลาดมาตั้งหมดในที่ปองมันเหมือนกันหมดค่ะเนาะใครฮู้สักซื่อย้อนฮู้สักซื่อค่ะเนาะพวกกองปองความใต้เอาก็ก็ที่เป็นซื่อๆกับในค่ะเนาะ What is your name ซื้อเมื่อ้องสางมีไอโนยอนเนมย้อนหูจักซื้อสูพองคารูและมีโนยอนเนมแค้นต่อปันคาหูจักซื้อสูพองคารู I would like to know your name โอคาไคยหูจักซื้อสูในเป็นไล่ยันเงี้ครับเนาะ Could you tell me your name รัดปันซื้อสูพองไรอยู่คาห้า Can you tell me your name? ยอารัดปันชื่อสุพองละอยู่คะ5นีเหมือนกันนค่เนาะเพราะเอาใจขุดนี่นะมันเห็นเงี้ยเลยส Can นะครับ Will you tell me your name? w e l l นี่นะ y ดลัดปันชื่อสุอยู่ค่ะนะเดลัดปันชื่อสุปันเฮาอยู่ค่ะนี่ค่ะเนาะบ่บอกกันไดเฮามันก็เด s ัดเดลัดเนจิสุอยู่ค่นะครับ Would you kindly tell me your name? เดลค่ายนี wa, uh, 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 ่นายบอกว่าค่ายนี wa, ่นายบอกว่าอ้าวดิเปลี่ยน็นกลมรับค่ายนี่นายบอกว่ามีน้ำใจลีโบว่า kindly ในก็แค่นโดว้ยน้ำใจดีเสียรลัดปัญนซื้อสุพองสองไรยค่านกันเนาะ I wanna know your name นั่นแหละนะเดี๋ยวจะฟองถามใต้กอก็แค่นอนทำใกลหุ่นักกันนะนั่นก็เพราะอย่างไงคะไม่แต่ I wanna know your name นะเนาะ I want your name อาคาใก่หุ่นักซื้อสูตดียวนะคเนาะอานเมื่อไก่อันว่า I wanna นะ mm ่นในมันเหมือนกันตั้ง I want to know นะครับเนาะอันคาว่าเมื่อกีนั่น ขอบใจถึงใต้กขอขาเจอมาปั่นแหง uh Brightness for you อันนี้ขอ YouTube อาสาภาดังบ่ดังเสงคะสังว่ามีคนติดไลปั่นแหงก็ Subscribe นํามาในได้ติคัดเจอเจต่าง,งปันลายเรียบเห็นอังกฤษกว่ากวูวในะอ๋อม่สูงคะขอบใจดังดองเซงกันดออย่าตกไลค์เด็กแชร์ปันสิกรัมคะ่ะ